สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดแบบนวัตกร ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะชวนกันสำรวจวิธีคิดของคนดัง นักสร้างสรรค์ และนวัตกร เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตัวเองได้อย่างไร เคยสงสัยไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิต ขึ้นแท่นเป็น media mogul ที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีคิดของ Oprah Winfrey ผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านด้วยพลังของ Innovation Oprah Winfrey ไม่ได้เป็นแค่นักทอล์กโชว์ เธอคือนวัตกรที่ redefine รูปแบบของสื่อและการสื่อสาร เราจะมาดูกันว่าอะไรคือ Innovation Mindset ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอ และเราจะเรียนรู้อะไรจากเธอได้บ้าง แกนหลักที่เราจะมาวิเคราะห์วันนี้ คือความสามารถในการ empathize การสร้าง authentic connection การใช้ storytelling และการ empower คนอื่นให้ find their voice เรื่องแรกคือ Oprah's Book Club ผู้ฟังคงจำได้ดีใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่การแนะนำหนังสือ แต่มันคือการสร้าง community การอ่านที่เชื่อมโยงคนเข้าด้วยกัน ผ่านเรื่องราวที่ทรงพลัง Oprah เข้าใจดีว่าหนังสือมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคน และเธอก็ใช้แพลตฟอร์มของเธอเพื่อเผยแพร่พลังนั้น Innovation Strategy ที่ Oprah ใช้ใน Book Club คือการ disrupt รูปแบบการอ่านแบบเดิมๆ เธอไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่การวิจารณ์หนังสือ แต่เธอสร้าง experience การอ่านร่วมกันทำให้หนังสือเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น และสร้าง impact ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ คือการที่ Oprah เปิดพื้นที่ให้คนธรรมดา ได้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองในรายการของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความยากลำบาก การต่อสู้ หรือความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ Oprah เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวที่คุ้มค่าที่จะถูกบอกเล่า Oprah ใช้ Innovation Strategy ที่เรียกว่า Human Centered Design เธอมุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจความต้องการ และความรู้สึกของผู้ชม แล้วสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ความต้องการนั้นทำให้ผู้ชมรู้สึก Connect และ Engage กับรายการของเธอ เรื่องที่ 3 คือการสร้าง ONW หรือ Oprah Winfrey Network Oprah ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นพิธีกร แต่เธอสร้าง Ecosystem ของคอนเทนต์ที่สะท้อน vision ของเธอ นั่นคือการ empower ผู้หญิง และสร้างแรงบันดาลใจให้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง Innovation Strategy ที่ Oprah ใช้ใน ONW คือ Vertical Integration เธอควบคุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การผลิตคอนเทนต์ไปจนถึงการ Distribution ทำให้เธอสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และตรงกับแบรนด์ Identity ของเธอได้อย่างแท้จริง และสุดท้ายคือการที่ Oprah ใช้แพลตฟอร์มของเธอเพื่อสนับสนุน cause ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สุขภาพ หรือสิทธิมนุษยชน Oprah ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่ entertainer แต่เธอคือ activist ที่ใช้เสียงของเธอเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม Oprah ใช้วิธีการ Innovation ที่เรียกว่า Social Innovation เธอใช้ resources และ influence ของเธอ เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและสร้าง impact ที่ยั่งยืน จากเรื่องราวของ Oprah Winfrey เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ 3 อย่าง อย่างแรกคือ empathy คือจุดเริ่มต้นของ innovation การเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น จะช่วยให้เราสร้าง solution ที่ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาได้อย่างแท้จริง 2. Authenticity สร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ การเป็นตัวของตัวเองจะดึงดูดคนที่ resonate กับ vision ของเรา และ 3. Power of storytelling เรื่องราวมีพลังในการสร้าง connection และสร้างแรงบันดาลใจ การเล่าเรื่องราวที่ดีจะช่วยให้เราสื่อสาร vision ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วผู้ฟังจะนำ Innovation Mindset ของ Oprah ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองได้อย่างไร เริ่มต้นจากการฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ ลอง empathize กับความรู้สึกของพวกเขา มองหา solution ที่ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขา และอย่ากลัวที่จะใช้ storytelling เพื่อสื่อสารไอเดียของคุณ และ Innovation ไม่ได้หมายถึงการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ เสมอไป แต่มันคือการมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา สร้าง value และสร้าง impact ให้กับโลกใบนี้ และนี่คือคิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณถอดรหัสกลไกความคิดของคนดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และไอเดียใหม่ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต